ทำไมคนได้ยินเสียงหูแว่วแล้วไม่รู้ว่านั่นคือเสียงหูแว่วเราหลายๆคนเคยได้ยินคำว่าหูแว่วใช่ไหมครับหูแว่วเนี่ยคือการที่คนไข้เนี่ยจะได้ยินเสียงที่ไม่ได้เกิดจากข้างนอกอะแต่ว่ามันเป็นเสียงจากตัวโรคเขาอะเขาก็จะได้ยินเสียงคำพูดเป็นคำด่าคำว่าหรือการคนคุยกันอย่างเงี้ยเขาได้ยินอยู่คนเดียวนะครับหลายๆคนก็จะแบบอุ๊ยแล้วทำไมแยกไม่ออกมันเกิดอะไรขึ้นคือต้องอธิบายอย่างนี้ครับว่าหูแว่วเนี่ยมันเป็น อาการหนึ่งที่เกิดในโรคทางจิตเวชได้บางโรคนะครับอย่างเช่นที่เจอบ่อยๆอย่างเช่นโรคจิตเภทหรือ schizophrenia นะครับอันนี้มันก็จะมีโอกาสเกิดหูแว่วได้สูงนะครับ หรืออาจจะมีโรคอื่นๆเช่นใช้ยาเสพติดแล้วมันเกิดอาการเป็น intoxication คือใช้เยอะจนมันหลอนอย่างเงี้ยก็มีหูแว่วได้รวมถึงบางคนเนี่ยซึมเศร้าขั้นรุนแรงมากๆอาจจะได้ยินเสียงแบบหูแว่วได้เลยก็เหมือนกันนะครับดังนั้นหูแว่วเนี่ยเป็นอาการที่มันเกิดได้ในหลายโรคแล้วคนไข้เนี่ยก็จะแยกไม่ออกเพราะว่าเสียงที่เกิดจากการหูแว่วเนี่ยเอาง่ายๆว่า มันไม่ได้เกิดจากเสียงคลื่นเสียงข้างนอกเข้าที่หูอ่ะมันเกิดจากสมองเนี่ยมีการทำงานที่ผิดปกติไปอะครับมีการผลิตเสียงขึ้นมาเลยคือมันไม่ใช่ผลิตเสียงให้เราได้ยินนะแต่หมายถึงว่ามันเหมือนทำให้สมองมันแปลผลที่คลาดเคลื่อนไปจากปกติทำให้สมองมันรับรู้ว่าเอ้ยมันมีเหมือนมีเสียงเกิดขึ้นแต่ว่าไม่ได้เสียงจากคลื่นเสียงข้างนอกครับแต่ว่าสมองเนี่ยมันทำให้ตัวเขาได้ยินเสียงนะครับวิธีการที่เสียงปกติมันมาเนี่ยก็คือเวลาที่เราคุยกันหรือเราได้ยินเสียงอะไรเนี่ยคลื่นเสียงจะเข้ามาที่หูใช่ไหมครับแล้วก็ผ่านหูชั้นนอกชั้นกลางชั้นในไปกระดูกหูค้อนทางโกนที่เราเคยเรียนอ่ะแล้วก็จะส่ง เรื่องสัญญาณไปที่สมองสมองก็จะแปลผลว่าอ๋อไอ้คลื่นเสียงที่กระทบหูแบบนี้มันคือเสียงอะไรแปลว่าอะไรแต่ว่าเวลาคนที่มีหูแว่วอะครับเสียงมันไม่ได้เข้าหูนะสมองส่วนตรงนั้นมันแปลเลยเอาง่ายๆมันบอกเลยว่ามันมีสัญญาณเข้ามาคือมันทำงานคลาดเคลื่อนนะครับดังนั้นคนไข้ก็จะได้ยินเสียงจริงๆแต่เป็นเสียงจากสมองผลิตขึ้นมาเองไม่ใช่จากคลื่นเสียงนั้นทำให้เขาไม่สามารถแยกได้ว่ามันคือเสียงจริงหรือเสียงหูแว่วนั่นเองนะครับ